บ้านคลองน้ำไหลใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการจัดการชุมชนเข้มแข็ง หมู่บ้านแห่งความสามัคคี โดยมีนางละออบุญถึง ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในปัจจุบัน บ้านคลองน้ำไหลใต้ มีประชากร 343 คน จำนวน 159 ครัวเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก มีกองทุนชุมชนทั้งหมด 12 กองทุนคือ 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 4. กองทุนแม่ของแผ่นดิน 5. กองทุนอาหาร 6. กลุ่มแม่บ้านพริกแกง 7. ร้านค้าประชาชนโดยประชารัฐ 8. กลุ่มออมเงินพิเศษ 9. กองทุนอพป 10. กองทุนหมู่บ้านเงินล้าน 11. กองทุนหมู่บ้านเงินหุ้น 12. กองทุนหมู่บ้านเงินต่อยอด มีเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนทั้งสิ้น 9,363,054 บาท ซึ่งที่ผ่านมามีประชาชนในหมู่บ้านกู้ยืมเงินจากกองทุนต่างๆ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ทำให้มีหนี้สินครัวเรือนจำนวนมาก ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้าน เห็นว่าประชาชนเริ่มมีหนี้สินเกิดขึ้นในครัวเรือน จึงได้มีแนวคิดที่จะให้หมู่บ้านมีการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่ดี ลดหนี้สินครัวเรือน จึงได้นำแนวคิดการบริหารจัดการหนี้ด้วยการทำโครงการ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา มาใช้ และได้รับความร่วมมือจากประชาชนในหมู่บ้านเป็นอย่างดีเสมอมา ทำให้ชุมชนมีผลงานในการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่เข้มแข็ง มีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้หมู่บ้านได้รับรางวัลต่างๆ ในด้านการบริหารจัดการชุมชน อาทิเช่น 1. กลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2565 2. กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2565 3. รางวัลสิงห์ทอง กลุ่มองค์กรแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ประจำปี 2566 4. หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขระดับชมเชย ประจำปี 2566 ผลของการดำเนินกิจกรรมในการบริหารจัดการทุนชุมชนที่โดดเด่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองลาน จึงได้คัดเลือกและประเมินความพร้อมการจัดระดับหมู่บ้านที่มีศักยภาพในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของอำเภอคลองลาน ประจำปีงบประมาณ 2566 กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน โดยส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ระหว่างปีพ.ศ. 2551 ถึง 2565 จำนวน 1,245 แห่ง เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้สินของประชาชน และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ได้กำหนดการขยายผลการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อเชื่อมโยงการบูรณาการกลไกการทำงาน ในการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนให้เป็นระบบ สามารถใช้เงินทุนในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่า และแก้ไขปัญหาหนี้สิน และบริหารจัดการชุมชนได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการในพื้นที่ 76 จังหวัด รวม 400 แห่ง งบประมาณในการดำเนินการแห่งละ 65,000 บาท ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ในไตรมาสที่ 3 ถึง 4 2566 หมู่บ้านคลองน้ำไหลใต้ ได้รับเลือกให้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อมตามโครงการส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2566 และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในช่วงไตรมาสที่ 4 เดือนสิงหาคม 2566 โดยมีขั้นตอนกระบวนการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่ผ่านมา 4 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ แนวทางการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ดำเนินการในวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2566 ณ บ้านคลองน้ำไหลใต้ หมู่ 3 ตำบลคลองลานพัฒนา กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ภาคประชาชน ได้แก่ ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชุมชน ประธานคณะกรรมการกลุ่มองค์กรการเงินชุมชน จำนวน 16 คน และภาคีการพัฒนา ได้แก่ เจ้าหน้าที่เทศบาล กศน.อำเภอ เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ จำนวนแห่งละ 1 คน รวมทั้งสิ้น 20 คน กิจกรรมที่ 2 การศึกษาดูงานจัดการกองทุนชุมชนต้นแบบ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองลาน ได้นำกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 20 คน เดินทางไปศึกษาดูงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษารูปแบบการบริหารจัดการและกิจกรรมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบ แนวทางการบริหารจัดการหนี้ แนวทางการพัฒนา และแผนการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ความสำเร็จของครัวเรือนต้นแบบในการลดหนี้ ปลดหนี้ ซึ่งได้เดินทางไปศึกษาดูงานจำนวน 2 แห่ง ดังนี้ วันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2566 ได้เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนตะโนด หมู่ที่ 7 ตำบลโพทะเล อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการกองทุนชุมชน มีกฎชุมชนที่เข้มแข็ง มีผู้นำชุมชนรุ่นใหม่ที่มีทัศนคติในด้านการจัดการทุนที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ เน้นประโยชน์สูงสุดของประชาชนในการปฏิบัติงาน วันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 ได้เดินทางศึกษาดูงาน ณ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านวังตะกู หมู่ที่ 11 ตำบลวังควง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นในด้านการบริหารจัดการกองทุนชุมชนยอดเยี่ยม โดยหมู่บ้านใช้โมเดลเรื่องการออมลดหนี้มาใช้ในการจัดการหนี้สินครัวเรือน เป็นการนำเงินออมของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการมาลดหนี้สินของครัวเรือน เป็นโมเดลที่มีการดำเนินงานที่เห็นเป็นรูปธรรม ผลการดำเนินกิจกรรมเป็นที่น่าพอใจของชุมชน กิจกรรมที่ 3 การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยดำเนินการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม 2566 ณ บ้านคลองน้ำไหลใต้ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อเป็นการสรุปผลการศึกษาดูงาน และคัดเลือกคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตลอดจนจัดทำแผนในการขับเคลื่อนศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต่อไป กิจกรรมที่ 4 การเปิดศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กำหนดดำเนินการในวันที่ 18 กันยายน 2566 ซึ่งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนดังกล่าว เป็นการส่งเสริมให้หมู่บ้านที่มีความพร้อม ได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการกลุ่มองค์กร กองทุนการเงินในชุมชน ให้มีการเชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนอย่างเป็นระบบ มีความเป็นเอกภาพ ชุมชนสามารถบริหารจัดการเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคุ้มค่า เกิดประโยชน์ และเกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน สร้างวินัยทางการเงิน ตลอดจนสามารถลดปลดหมดหนี้ได้ในที่สุด